สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแกะกล่องปืนกระบอกใหม่ ตัวนี้ ถ้าเห็นในคลิป ไอคลิป short นะครับลงไปแล้วนี่ เพิ่งรับมาวันนี้ ร้านปืนนครสวรรค์ เป็นไรเฟิล ตัวนี้ชึบ ขนาด สามศูนย์แปด ว่าแบบใครตาม ปรมาจารย์ปืนเจฟคูเปอร์น่าจะรู้จักรุ่นนี้ดี Ruger Scout rifle สามศูนย์แปด ตัวนี้ เป็น สต็อกเป็น synthetic ลำกล้องน่าจะเป็นสแตนเลสถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้ ราคาก็ หนึ่งแสนทอนพันหนึ่งแต่ถ้าซื้อกระสุนก็ไม่ หมดแล้วแสนกว่าถ้าซื้อกระสุน ได้มาจากร้านค้านครสวรรค์นะครับตัวนี้ มันก็จะเป็นลูกเลื่อน ลูกเลื่อนเป็นแบบเมาเซอร์หรือว่า ของ Ruger ก็ Ruger เจ็ดสิบเจ็ดตัวนี้ เป็น ในฝันผมเลยนะครับกระบอกนี้แต่ว่าตอนนั้นซื้อไม่ทัน ก็เลยสมัยก่อนมันอยู่ที่เก้าแปดหมื่นกว่าเก้าหมื่นกระบอกนี้ตอนนี้ขึ้นมาหมื่นหนึ่งก็ตามสถานการณ์ปืนเมืองไทย ที่สุดแสนจะห่วยแตก ตัวนี้ ก็ มีเป็นศูนย์ อันนี้มาให้ ตัวนี้แล้วก็ ราง ติด กล้องแบบ scout scope หรือว่าเราจะติดกล้องแบบปืน ปืน พวก red dot ก็ได้แบบ ติดแถวตรงเนี้ย red dot ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบ เมาส์ของปืนพกก็พอติดได้ตัวนี้ เป็นปืนที่ ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่สุดสักอย่าง ก็บอกนี้ลำกล้อง สิบแปดจุดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นที่เขาจะให้มาก็จะมี ลำกล้อง สิบแปดจุดเจ็ด นิ้วเอกสาร คุมปืนหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้เจ็ดสิบห้าปี Ruger สติกเกอร์เขา แล้วก็มีคู่มือ การ maintenance ต่างๆแล้วก็เหมือนเดิม รับประกันลงทะเบียนของ Ruger ไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้วก็จะมี พิเศษหน่อยก็มีกุญแจล็อกปืน ใช้ดีนะผมใช้อยู่ อันนี้ก็ ลืมได้เหมือนกันแล้วก็มีตัว ตัวนี้ แม็กสองตัว แม็กบรรจุสิบนัด มีตัวปิดแม็กมาให้ แล้วก็มีแหวนล็อก เผื่อใครอยากเปลี่ยนเป็นก็ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ใส่เป็นกล้องแบบชิดตาได้ แต่ผมคงไม่ใส่ครับ แล้วก็จะมียางรองพันท้าย มาให้เสริมตรงตรงนี้ เสริมให้มันยาวขึ้นสำหรับสรีระสรีระเป็นคนได้แต่ผมว่าพอดีแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระสุนขนาด สามศูนย์แปด วินเชสเตอร์ ไม่ได้เอา ห้าห้าหก กับ สองสองสาม มาเทียบตัวก่อน เป็นกระสุนใหญ่นะฮะตัวนี้ ผมว่าน่าจะแรงนะตัวนี้ ระยะ ถ้ายิง ถ้ายิงก็เห็นเขาว่ากันก็ สามสี่ร้อยเมตร เพจเหล็กสบาย หยุดยั้งได้ดีตัวนี้ เป็นปืนวันสิ้นโลกเลย ถ้าเป็นต้องแบก แบกเข้าป่า แต่ไม่มีตัวสายสะพายแบบ ที่แบบต้องรัดตรงเนี้ย ลืมชื่อมาแล้ว ตัวนี้ไม่มีมาให้ ของแถมไม่มีอะไรนะครับ เปล่าๆเลย เสียเงินแสนไม่มีอะไรให้เลย เดี๋ยวจะลองใส่แม็กให้ดู ผมชอบทรงมันนะ เวลาใส่แม็กแล้วมันจะเหมือนปืน เอ็ม สิบสี่ เวลาใส่แม็ก ก็จะเหมือนปืน เอ็ม สิบสี่ อยู่ อยากได้ตัว สิบหก นิ้ว แต่ว่ามันไม่มี ถ้า สิบหก นิ้วก็น่าจะสั้นกว่านี้หน่อยนึง น่าจะแบบถีบดี ถ้า สิบหก นิ้ว แม็ก สิบ นัด แถมมาสองแม็ก ก็ใช้ของแม็กพูก็ได้ เห็นเขาบอกว่าใช้ของแม็กพูได้ ตัวนี้ ก็ยังดีเขาแถมฝาปิดตัวนี้มาให้ด้วย เวลาเราเข้าปงเข้าป่าล่าสัตว์อย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ค่อยสนับสนุนล่าสัตว์นะครับ ยิงไก่ก็พอ ลูกเลื่อนแบบเมาเซอร์ ก็จะมีตรงนี้ อันนี้มีระบบล็อกแบบสามแบบตัวนี้ ทึบตรงนี้ไป แล้วก็เราก็จะขึ้นอย่างนี้ได้ แต่ว่าเราลั่นไกไม่ได้ กับตัวนี้ล็อกเลยปิด แล้วก็กดมาอย่างนี้ถ้าขึ้นลำตรงนี้ของมันจะมีตัวบอกด้วย ว่าถ้าขึ้นลำ ปืนขึ้นลำพร้อมยิง ก็โอเคอยู่นะ น้ำหนักไกก็ ก็ไม่หนักมาก แต่ก็ไม่ได้เบา ผมว่าพอดีน้ำหนักการใช้งานอะ ไม่ใช่ปืนที่เอาไว้ยิงแม่นหรือว่า แบบ sniper ก็ไม่ใช่อะเป็นแบบ หน่วย scout แบบลอบยิงประมาณนี้ ขึ้นปุ๊บเล็ง ผมชอบตรงตัวอื่นกว่าตัวอื่นของสามศูนย์แปดยี่ห้ออื่น จะเห็นมี ซี แซด อีกกระบอกหนึ่ง ซี แซด ห้าห้าเจ็ด ตัวนั้นก็สวยนะ แต่ราคาตัวนั้นจะถูกกว่าตัวนี้ ซี แซด ห้าห้าเจ็ด อยากได้ตัวนี้มาก ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินอย่างเยอะ เป็นปีกว่าจะได้กระบอกนี้ เราจะมีเงินซื้อ รูปทรงมันสวยดี สวยมากเลย เดี๋ยว ลองเอาไปยิงเทียบกับ ไอ้ห้าห้าหกดูว่า มันจะเป็นยังไง ผมว่าน่าจะเสียงน่าจะดังกว่านะ เท่าที่เคยยิงก็ ตัว อาร์ พี อาร์ มันดังกว่าห้าห้าหกเยอะเลย ก็ตัวนี้ก็สวยดี ผมชอบทรง ซื้อมาก็เอามาเก็บเหมือนเดิม มันไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้ว เนี่ย เอาไปแข่งขันได้ไหมผมก็ว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ถ้าจะไปแข่งขันแบบ ไรเฟิลอย่างเงี้ย ก็ผมมีปืนตัว ไรเฟิลที่เอาไว้แข่งอยู่แล้ว ชอบทรงไรเฟิลล่าสัตว์ ก็กระสุนก็ใหญ่โตมโหฬาร ตามสไตล์สามศูนย์แปด อยากจะเอากระสุนเข้ารังเพลิงให้ดูนะว่า ใส่ง่ายดีนะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่า ผมไม่ได้พร้อมเดี๋ยวเอาไปยิง ให้ดูว่ากลุ่มมันจะดีไหมแต่ผมว่าน่าจะกลุ่มดีอยู่ตัวนี้ บรรจุได้สิบนัดแม็กหนึ่ง กระสุนก็แพงช่วงนี้ กระสุนไรเฟิลแพงขึ้นเยอะเลย สมัยก่อน พูดเลย ราคาพอๆกับหนึ่งนัดเท่ากับกระสุนลูกซองหนึ่งนัดอะสมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่ได้แล้ว แพงกว่าเยอะ กระสุนไรเฟิลไม่แพงแต่ก่อนเดี๋ยวนี้แพงขึ้น บ้าระห่ำ ปืนก็ราคาก็ขึ้น ตอนนี้ ก็ สวยไหม ผมว่าสวยดีนะกระบอกนี้ ชอบมากเลย แบบ คอนเซปต์เจฟคูเปอร์เขาดีจริงๆนะ แต่ว่า ถ้าแบบตรงๆที่เขาสร้างมาก็เห็นบางเขาว่าบางคนเขาว่า อะไรนะ Steyr มั้ง Steyr ก็น่าจะ เป็นตัวที่เขาสร้างขึ้นแต่ว่าผมว่าอันนี้ก็ Gunsite ก็ของ Ruger Scout rifle Gunsite ตัวนี้ก็ Ruger Gunsite Scout rifle ก็โอเคอยู่ ราคาก็พอฟังผมว่าถูกแล้วล่ะ กระบอกนี้ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนสมัยนี้มันก็แพง ถูกกว่าปืนพก นะ สามศูนย์แปดถูกกว่าก๊อกสิบเก้าอ่ะเดี๋ยวนี้ กระบอกเนี้ยถูกกว่าก๊อกสิบเก้าหลายหมื่นอยู่ สำหรับใครที่ ชอบแรงๆแล้วขอใบอนุญาตได้ก็ ผมว่าตัวเนี้ย ปกป้องชีวิตทรัพย์สินไม่รู้จะเกินไปหรือเปล่าแต่ว่า มันอยู่มันครบอ่ะเพราะว่า อานุภาพก็ กระสุนสามศูนย์แปดนี่ ยิงจากลำกล้องประมาณนี้ผมว่าได้แรงทุบอยู่ สองหมื่น กว่าไอ้ สองพัน กว่าแน่ๆเลย น่าจะ สองพันห้าร้อย มั้งไม่ก็ สองพันสี่ร้อย ลูกซองก็ประมาณพันกว่าลูกซอง กับลูกห้าห้าหกนี่พอๆกัน อันนี้เขาบอกว่าน้ำหนักสามร้อยกิโลหนึ่งนัดอยู่ ถ้ายิงโดนเป็นสัตว์ ตัวนี้ก็ยิงดี ผมว่าก็ ถามว่าป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้ไหมก็ก็ได้อยู่ที่คุณเลือกใช้อะ เพราะยังไงอยู่ในบ้านก็ถ้ายิงได้ก็เอาก็เอาเลยถ้าเป็นบ้านสวนบ้านไร่ก็ น่ามี สักกระบอกผมว่า ก็โอเคดีนะผมว่าถ้าถ้าขอใบอนุญาตได้ก็แต่ช่วงนี้ใบอนุญาตก็ขอยาก อันนี้ผมขอไว้ต้อง จนใบอนุญาตผมจะหมดอายุแล้ว ถึงไปได้มาเนี่ย เราจะหาปืนได้ สามศูนย์แปด โอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยว ไปหาทำคลิปให้ เทียบกันกับ ไอ้สองสองสามก็ได้ ตัวไอ้นั่น ทรงล่าสัตว์เหมือนกันตัวนี้ โอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ